สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับ วันนี้ก็มาร่วม Happy Birthday นะครับ บ้านซุ้มเขียวนะครับ อยู่ที่นะครับ วันเกิดน้องนาโนก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พวกคนน้อยก็ขออวยพรให้นะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สาวนาโนนะครับ บรรยากาศนะครับ หนุ่มๆสาวๆบ่อบุญนะครับ สาวๆทราชก็มานะครับ
เต้นเลยเต้นเลย
<laughs> หนุ่มหล่อนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. สวัสดี FC ชู
น้องน้ำมนต์ก็มากับเพื่อนนะครับ Happy Birthday นะครับ บรรยากาศนะครับ น้องช้างแต่ละเชือกนะครับ เยอะ หล่อมากนะครับ แต่ละเชือก บรรยากาศก็จะเป็นพี่บัวบานนะครับ พี่บัวบาน อะไรของอาร์ตเนี่ย ขอให้นาโนนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ กับแม่ๆ FC ที่จัดงานให้น้องด้วยนะครับ